คุณกำลังฟัง LODICAP Podcast เพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่ LODIX อีกต่อไป
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ นี่คือ LODICAP Special นะครับผม เนื่องจากว่าล่าสุดครับทางฝั่งของ RedSpin ครับ ทาง Win Entertainment ได้ทำการปล่อยภาพชุดล่าสุดออกมาของ สาวๆ RedSpin ทั้ง 5 คนนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือเปเป้ไดอารี่ปอเช่แพรพันช์และพิมมี่นะครับผม ก็มีรูปออกมาจากทาง Win Entertainment เป็น ภาพล่าสุดในการเปิดตัวภาพของ Single ลำดับถัดไปของทาง RedSpin นะครับ ซึ่ง Single นี้จะเป็น Single ลำดับแรกของยุค Win Entertainment แต่จะเป็น Single ลำดับที่ 7 ของ RedSpin นะครับผม ในชื่อว่า Multiverse ครับ โดยภาพตัวอย่างได้ออกมา ภาพตัวอย่างดังกล่าวนะครับ จะแสดงให้เห็นฉากหลังและฉากที่ setting นั้นจะมีลักษณะคล้ายกับรูปแบบของ การเรื่องของอวกาศนะครับผม Space Theme Space ซึ่งส่งผลถึงชุดด้วยครับผม ชุดก็มีความ Space มีความเป็นสีเงิน แต่จะมีการขลิบและประกอบด้วยสีแดงไปด้วยนะครับผม ชุดมีความเงา มีความเป็นสีเงิน ด้านโลโก้ก็มีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเงินด้วยเช่นเดียวกันครับผม ซึ่งน่าจะเป็นการเปลี่ยนเฉพาะ Single นี้นะครับ ส่วน ตัวเพลงนั้นเนี่ย เรายังคาดเดาไม่ได้แต่คาดเดาว่าน่าจะมีความเป็น space มีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์ คือเป็นเพลงแนว ที่ใช้เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ประกอบ มีความตืดๆ EDM แต่ว่าจะระดับไหน นะครับผม ส่วนต่อมาก็คือ เรื่องราวของเพลงจะเป็นอย่างไร Single ที่ 7 น่าจะมาแนวรักเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของความเป็น Space หรือการท่องอวกาศไปด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็มาวิเคราะห์กันแต่ต้องรอดูกันครับ 31 มีนาคมนี้เดี๋ยวผมก็จะมา reaction นะครับ ส่วน ตอนนี้กำหนดการเรื่องของการปล่อย ต่างๆเนี่ย ตอนนี้ โปรโมทลำดับแรกเนี่ย คือภาพ teaser แรกออกมาแล้ว 21 ถึง 25 จะเป็นภาพของสมาชิกนะครับผม 27 จะเป็นตัวของ solo teaser คือเป็น teaser ของน่าจะเป็น teaser ของแต่ละคนแล้วก็ MV teaser จะปล่อย 29 30 นับถอยหลังและ 31 ครับ MV นะครับผม ซึ่งเดี๋ยว MV เนี่ย ยังไงผมก็มา reaction ให้อยู่แล้วแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ แฟนๆ RedSpin ทุกท่าน ผมมา reaction ให้แน่นอนครับ เจอกันครับ และคุณผู้ฟังทุกท่านครับผม ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบครับ ตอนนี้ ไม่ใช่ MV ครับ ตอนนี้วิดีโอการแสดงเพลงในอนาคตแฟนในอนาคตนะครับผม ขออภัยด้วยครับผม ตอนนี้คือ ช่วงนี้คือแบบว่าคือ ก็ใช่ว่าสับสนเต็มพร้อมอะไรเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ยอดรับชมการแสดงเพลงแฟนในอนาคตวิดีโอใน YouTube นะครับ ใน YouTube นะของ LODIX Next Idol EP 1 ในตำนานนะครับ ตอนนี้นะวันที่เราอัดเนี่ยคือ 21 มีนาคมเวลา 16:13 น.ยอดขึ้นไป 5,908,171 ครั้งนะครับผม ดังนั้นนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่า ภายในครึ่งปีนี้อาจจะขอ 6 ล้านให้ได้ครับ อาจจะขอ 6 ล้านวิวให้ได้นะครับผม ผมว่าครึ่งปีน่าจะถึงแหละ แต่ว่าจะเร็วขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มาสั้นๆนะครับ กับสุดยอดวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปจริงๆ จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมากกว่านะ แต่ก็ติดสภาพจาก LODIX นะครับ จริงๆ เนี่ยคือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปครับผม RedSpin ครับ สุดยอดเกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างผลงานอันใช้ว่าสะเทือน LODIX Next Idol ผู้แพ้ที่ประสบความสำเร็จและเป็นผู้แพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับผม ก็ต้องยกย่องอย่างนั้น เพราะว่าเป็นผู้แพ้ที่สามารถทำยอดวิววิดีโอเดียวได้จวนจะ 6 ล้านวิวแล้วนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป 6 ล้านวิวเมื่อไหร่นี่เตรียมรูปแสดงความยินดีกันได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe MynameisPongsatorn ได้ใน YouTube นะครับ ส่วนในช่องทาง podcast ก็ใน Anchor Spotify Google Podcast Apple Podcast ฟังกันได้ในคำว่า LODICAP Podcast นะครับผม และแน่นอนครับ เดี๋ยว Reaction มา 31 30 จะเป็น LODICAP Track Review EP 2 นะครับผม ยังไม่มีเพลงของ RedSpin นะ เดี๋ยวของ RedSpin จะไปอยู่วันที่ 30 เมษายนนะครับ ก็คือจะรวมไปอยู่ในกลุ่มของเดือนเมษายนนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ